ชาวเวียดนามหลายพันคนปิดล้อมโรงงานหลายแห่งในจังหวัดบิงเซืองโดยพุ่งเป้าโจมตีโรงงานของชาวจีนนะครับแต่ก็มีรายงานว่าโรงงานของชาวเกาหลีใต้ไต้หวันและญี่ปุ่นก็ถูกโจมตีด้วยทั้งถูกปล้นสะดมและบางแห่งก็ถูกจุดไฟเผามีรายงานว่าโรงงานอย่างน้อย สิบห้า แห่งถูกไฟไหม้ กระทรวงความมั่นคงของรัฐได้ส่งตำรวจปราบจลาจลเคลื่อนที่เร็วไปควบคุมสถานการณ์และควบคุมตัวผู้ก่อเหตุราว ห้าร้อย คนพร้อมกับเตือนว่าจะลงโทษผู้ที่ยุยงให้เกิดความไม่สงบ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนประณามเวียดนามว่าเป็นฝ่ายยั่วยุจากกรณีเผาโรงงานของจีนในเวียดนาม
中国外交部驻越南使馆和驻胡志明总领馆已经启动了应急机制，
โดยสถานทูตและสถานกงสุลใหญ่ของจีนให้ความช่วยเหลือพลเรือนและธุรกิจของชาวจีนในเวียดนาม
为在越南的中国公民和机机构企业提供一切必要的协助。
และจะจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ก็เขม็งเกลียวขึ้นทุกขณะนะครับล่าสุดหน่วยยามชายฝั่งเวียดนามส่งเรือไปใกล้กับแท่นขุดเจาะน้ำมันของจีนใกล้กับหมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนใต้โดยอยู่ห่างจากแท่นขุดเจาะน้ำมัน สิบสอง กิโลเมตร แต่ว่าถูกกองเรือของจีนล้อมไว้ไม่ให้เข้าใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันซึ่งนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่ามีเรือของจีนรวมทั้งเรือรบอย่างน้อย แปดสิบ ลำในบริเวณดังกล่าว ส่วนข้อพิพาทระหว่างจีนและฟิลิปปินส์ก็ตึงเครียดเช่นกันนายเอ็ดวิน ลาเซียดาโฆษก ประจำตัวประธานาธิบดีฟิลิปปินส์กล่าวว่า
Appears to be a
จีนเตรียมสร้างรันเวย์ใน
what appears to be a reclamation project in uh,
บริเวณแนวปะการังมาบินิหรือแนวปะการังจอห์นสันใต้ในทะเลจีนใต้นะ
Mabini. This is a situation where you see different countries uh,
ครับ หลังจากที่ฝูงบินสอดแนมของฟิลิปปินส์แจ้งว่าจีนกำลังขนย้ายดินและวัสดุอื่นๆเข้าไปในแนวปะการังจอห์นสันใต้หรือแนวปะการังชิกัวตามชื่อเรียกในภาษาจีนตั้งแต่เดือนมกราคม ถ้าหากว่าเป็นจริงตามข้อมูลที่ฟิลิปปินส์ได้มาก็จะเป็นทางวิ่งขึ้นลงของเครื่องบินแห่งแรกในหมู่เกาะสแปตลีย์ซึ่งจะยิ่งทวีความตึงเครียดกับประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้และแสดงให้เห็นว่าจีนละเมิดปฏิญญาว่าด้วยแนวปฏิบัติของภาคีในทะเลจีนใต้หรือว่า ดี โอ ซี ส่วนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ชี้แจงว่าการสร้างสิ่งปลูกสร้างบนแนวปะการัง
呃，我可以告诉你的是呢，赤瓜礁是属于中国的领土。
ที่อยู่ในพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้เป็นเรื่องปกติเพราะแนวปะการังดังกล่าวอยู่ในอาณาเขตของจีนครับ
那么中方在有关的岛礁上。